Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññe pi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Khandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tañca paṭhamo rūpakkhandho yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, คหิเตนะอสังคหิตังอสังคหิเตนะสังคหิตังสังคหิเตนะสังคหิตังอสังคหิเตนะอสังคหิตังสัมปโยโค วิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังคหิตัง
ชปัญญาติโย
ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตกุ โมอาโคปธัมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโคอนุราคนาภาโค พุทโธชโนโคตระโภพโยปรโตอภโยปรโตภาปาคมโนอภาปาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอะระหัง อะระหันตายปฏิปันโน
ปุคาโร
อุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามัน โยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาปรมาเทนาตินาเหวังวาตา อาจานาหินิสหังสันติโกกโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตเพโย
สัจจิกา
โทปรมาโทตโตโสปุคโล อุปราปฏิสัจจิกันตปรมาเทนาติมิทา กุศลธรรมาสาเพเตกุศลโม เยวาปนกุศลโมลาสาเพเต มากุศลเยเกจิกุศลธรรมาสาเพเต กุสลมูเลนะเอกมูลาเย
วา
ปนะกุสลมูเลนะเอกมูลาสัพเพ
เต
ธัมมากุสลา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาต จโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชา
นาปัจ
จโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจ
โย
อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคา
ปัจจโยอวิคตปัจจโย อัทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสาขาจะเมเปตานังอภินังคาชาปุ สารังนาหิโรนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัตทายะเอวังเตทันติยาตโยอายัญจะโขทากินาทินนาสังฆ อิสุปฏิทิตาทีคาราตังอิตายาสตานาโสอุปกัปปฏิโสยาติธัมโมจะยังติตาสิโตเปตานาบูชาจักตาอุราราภรัญจะภิโหนามโนปะเทนังโตเมหิปุญยังปสุตังอนัตปกันเตภวตุสาปมังคลังรังปันโตสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาปมังคลังรังปันโตสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสัมปเทว ตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
ครับในโอกาสนี้ก็ขอศรัทธาสาธุชนที่เคารพนะครับ ได้เดินทางปิกบ้านปิกจองโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยเหมือนกันกู้คู่กู้คนนะครับ หลวงพ่อจากเฮาทั้งหลายไปแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็ บดีละดีลืมนะครับ อุบาสกอุบาสิกาก็มาอุปถัมภ์บำรุงวัดพระพุทธบาทข่วงเปาแก้วกว้างนี้ ให้ได้เป็นสมดังเจตนารมณ์ของหลวงพ่อที่ได้ตั้งปฏิปทาไว้นะครับที่จะสืบสานพระพุทธศาสนา ต่อไปลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้รับหน้าที่ บำรุงต่อนะครับโดยการมีศรัทธาญาติโยมเฮาเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุง นะครับก็จะไปละไปลืมกันเน้อนะครับขึ้นมาช่วยกันดูแลวัดวาอาราม มาอุปถัมภ์บำรุงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ได้ปฏิบัติธรรม สืบต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยเหมือนกันกู้คู่กู้คน นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ช่างเครื่องมาเก็บไมค์กำเนิด สองตัวนะครับไมค์อยู่ที่นี่เนอ ตางป้อหลวงมีประชาสัมพันธ์หยังก่อครับ เกี่ยวกับเก็บครอบเก็บครัวมีก่อครับ จะได้ใจ๊ไมค์ก่อครับ ก็เดี๋ยวช่างเครื่องเปิ้นจะมาเก็บ <laughs> ขอเจิญนะครับ
ครับ ขอกราบขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พร้อมทั้ง ชรบ. ตำบลขี้เหล็กของเฮาทุกท่านทุกคนนะครับ ตี้มาจ้วยงานกั๋นวันนี้นะครับ ครับ พรุ่งนี้นะครับ ก็ขอป้อแม่ปี้น้องบ้านห้วยไร่นะครับ มีรถนะครับ รถยนต์มาขนเก้าอี้ขนโต๊ะ หื้อมันเสร็จเรียบร้อยแหมกำนะครับเนาะ วันพูกนี้ต๋อนสัก 9 โมงนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ไอ้โรงทานทุกโรงทานนะครับ ทั้งตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตงนะครับ แล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ ก็ในนามของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ขอขอบคุณครับ
โยม อาตมาปากหมองท้องเปล่า ขอบิณฑบาตหน่อย ฮะ
มีคนให้ มีคนให้ คนให้ แมวง่วงให้แล้ว ก็จะหา